สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาทางช่องนะครับ ก็จะได้เอาสูตรดับล่าง สูตรที่สามนะครับ มาให้เป็นแนวทางนะครับ สูตรชุดที่สามนี้ก็ประมาณยี่สิบสองงวดนะครับยี่สิบสองงวดนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ ที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่หนึ่งสี่นะครับ ก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ ก็ลองมาดูครับว่า งวดที่หนึ่งนะครับ ก็ดับอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ พอดีผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่เก้าเก้าก็เอาอยู่นะครับ แล้วถัดมาก็ได้เลขสองนะครับ พอดีผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ศูนย์เก้างวดนี้ก็เอาอยู่นะครับ ดับสองนะครับวันนี้ก็ดับเลขเก้านะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สามศูนย์ก็เอาอยู่นะครับ งวดนี้ถัดมานะครับ ก็ดับเลขศูนย์นะครับ ก็ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่หนึ่งหกก็เอาอยู่นะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ก็ดับอยู่ที่เลขสามนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่หกสองก็เอาอยู่นะครับ ดับอยู่ที่เลขสามนะครับ งวดนี้ก็ดับอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เอาอยู่นะครับ แล้วงวดนี้ถัดมาก็ดับอยู่ที่เลขสี่ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่หกเจ็ดก็เอาอยู่นะครับ งวดนี้นะครับ แล้วถัดมาก็ดับอยู่ที่เลขสี่นะครับ เป็นงวดที่แปดนะครับ เพื่อนๆก็ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่เก้าหนึ่งก็เอาอยู่นะครับ งวดนี้นะครับ แล้วถัดมาก็ดับอยู่ที่เลขสามนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่หกสี่นะครับ งวดนี้ก็เอาอยู่นะครับก็ถัดมานะครับ ก็ดับอยู่ที่เลขแปดนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่หกหกนะครับ งวดนี้นะครับ ก็เอาถือว่าเอาอยู่นะครับ งวดนี้นะครับ ก็ถัดมาก็ดับอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สี่สี่นะครับ ก็เอาอยู่นะครับ ถัดมาก็ดับอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่หกสามนะครับ งวดนี้ก็เอาอยู่นะครับ ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับถัดมาก็ดับอยู่ที่เลขสี่นะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกที่หนึ่งสี่งวดนี้ก็หลุดนะครับเพื่อนๆงวดนี้ก็ถือว่าหลุดนะครับวันนี้หลุดนะครับ ไม่ดับนะครับ งวดนี้นะครับก็มาอยู่ที่เลขสี่นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่หนึ่งสี่นะครับ ดับสี่แต่ก็ผลลัพธ์ก็มาอยู่ที่หนึ่งสี่นะครับ แล้วถัดมานะครับ ดับอยู่ที่เลขสามนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่เก้าหนึ่งนะครับก็เอาอยู่นะครับงวดนี้นะครับ ถัดมานะครับดับอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับเป็นงวดที่สิบห้านะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่แปดห้างวดนี้ก็เอาอยู่นะครับเพื่อนๆ แล้วถัดมางวดที่สิบหกก็ดับอยู่ที่เลขสามนะครับผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่แปดเก้านะครับ งวดนี้ก็เอาอยู่นะครับ ก็ถัดมาก็ดับอยู่ที่เลขศูนย์ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่หกหนึ่งนะครับงวดนี้นะครับก็เอาอยู่นะครับเพื่อนๆ และถัดมาก็ ดับอยู่ที่เลขหนึ่งผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ศูนย์เก้างวดนี้ก็เอาอยู่นะครับดับอยู่นะครับ ถัดมาก็ดับอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ใส่สี่สามนะครับเพื่อนๆ ก็เอาอยู่นะครับ ก็ถัดมานะครับดับอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่เจ็ดเก้านะครับงวดนี้ก็เอาอยู่นะครับ ถัดมานะครับก็ดับอยู่ที่เลขสองนะครับผลลัพธ์สองตัว ก็ออกอยู่ที่เจ็ดแปดก็เอาอยู่นะครับงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็ดับอยู่ที่เลขแปดนะครับเพื่อนๆดับอยู่ที่เลขแปดนะครับ ดับอยู่ที่เลขแปด นะครับ ผลลัพธ์สองตัวผลลัพธ์สองตัวล่างก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ วันนี้ออกเก้าศูนย์นะครับ ก็เอาอยู่นะครับงวดนี้นะครับ เอาอยู่นะครับ แล้วงวด ที่ยี่สิบสามนี่แหละครับ จะดับตัวไหนครับก็ลองมา ลุ้นดูนะครับว่าดับตัวไหนครับ เป็นงวดที่ยี่สิบสามยี่สิบสามนะครับเพื่อนๆ งวดที่ยี่สิบสามก็จะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับเพื่อนๆก็ นะครับ เป็นนี่เลยนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่สองอันนี้ก็สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือ อะไรนะครับ หนึ่งสองสองนะครับ หนึ่งสองสอง ว่างวดนี้จะดับอยู่หรือเปล่านะครับก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรเราก็ คิดย้อนหลังหมดนะครับเพื่อนๆ คิดย้อนหลังหมดเลยนะครับ นะครับ คิดย้อนหลังหมดเลยนะครับ ยี่สิบสอง งวดนะครับ ที่ดับไม่อยู่ก็มีงวดหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์สองตัวที่ออกหนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับ พอดีดับอยู่ที่เลขสี่ก็พอดีผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่หนึ่ง สี่ก็ถือว่าหลุดนะครับงวดนี้นะครับ ก็ ยี่สิบสอง งวดก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ แล้วงวดที่ยี่สิบสามนี้จะดับตัวไหนกันนะครับ จะเอาตำแหน่งไหนมา คิดคำนวณให้นะครับ ชมกันว่า จะได้เลขตัวไหนกัน งวดนี้นะครับ ลองมาดูครับ ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นสูตรดับนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่ง หลักสิบและหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ หลักสิบและหลักหน่วยนะครับ สองบวกสองก็ได้สี่เหมือนงวดที่ผ่านมาก็เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับงวดนี้ก็ได้สองบวกสองก็ได้สี่นะครับ ก็ได้เลขสี่นะครับ ว่างวดนี้จะดับอยู่ไหมครับ เลขสี่นี้นะครับ จะดับอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาพิเคราะห์และพิจารณาดูนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูว่าสูตรดับล่างนี้ งวดนี้ดับอยู่ที่เลขสี่นะครับ ว่าจะดับจริงหรือเปล่านะครับ จะดับอยู่ หรือว่าไม่อยู่นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ถ้าชื่นชอบการคิดคำนวณ แบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สูตรดับล่างชุดที่สามนะครับ ก็ ดับอยู่ที่เลขสี่นะครับ งวดนี้ว่าจะเอาอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ดับอยู่หรือว่า ดับไม่อยู่นะครับ ก็ต้องมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ